มาฟังแคปชั่นภาษาอังกฤษกันต่อนะครับ Nothing kills you like your mind ไม่มีอะไรทำร้ายเราได้มากเท่ากับใจของเราเอง ทุกวันนี้สิ่งที่เข้ามาในหัวเราจะส่งผลกระทบกับเราอย่างแน่นอนครับ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เราเสพสื่ออย่างไรเราได้แบบนั้น เราคิดอะไร เรามักจะได้แบบนั้น คิดดีเราจะได้เรื่องดีๆเข้าหัว คิดในเรื่องไม่ดีเราจะได้เรื่องที่ไม่ดีเข้ามาอยู่ในสมองนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราอยากจะได้เรื่องดีๆเข้ามา เราควรจะคิดในเรื่องดีๆครับ วันนี้คุณคิดวิเคราะห์แยกแยะในสิ่งที่ดีหรือยังครับ ว่าคุณกำลังทำดีหรือว่าทำเลว ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วครับ หลักการพื้นฐาน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาฟังครับ